สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปิดเสียงกล้องถ่ายภาพทำไงใน Moto G ยี่สิบ ซึ่งเป็น pure Android อันนี้เขาก็มีให้คุณปิดนะอ่าอันนี้แล้วแต่ชอบเลยบางคนชอบบางคนไม่ชอบมันเป็นยังไงเอาเวลาเราเข้าไปในกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะ อ๋อเมื่อเข้ามาแล้วเวลาเรากดชัตเตอร์เนี่ยมันถ้าเราไม่ได้ปิดเสียงมันจะมีเสียงแบบนี้ จะได้ยินเสียงไหมเนี่ยอ่านประมาณเนี้ยนะมันดังตรึงเนี่ยนะอ่ะพี่แล้วจะปิดทำไงอ่าจะปิดก็นี่เลยพี่ไปฟันเฟืองมุมขวาด้านบนไปตั้งค่าครับผมเข้าไปแล้วก็จะมีเดี๋ยวไม่ใช่ นี่ก็มีเสียงกล้องอยู่ตรงนี้ก็ปิดให้เป็นสีเทาๆลงไปแค่นั้นเองอยากจะเปิดก็มาเปิดตรงนี้แหละแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกดย้อนกลับแล้วลองมากดชัตเตอร์ดูอีกทีหนึ่ง เงียบกิ๊บเลย <laughs> เงียบกิ๊บเลยถ่ายแล้ว เออพี่ทำไมมันเงียบอย่างนี้อ่าบางคนอาจจะไม่ชอบเอาไม่ชอบก็ไปเปิดซ้ำก็จะไป <laughs> ผมไม่ชอบมันเงียบไปอ่ะไม่รู้มันกดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ก็ อ่ามันจะดังตึงอย่างนี้นะอ่าอ่าบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันไปแอบถ่ายคนอื่นเขาไม่ได้ไงพอถ่ายปุ๊บมันดังตรึงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วอันนี้เราไม่แอบถ่ายใครเราตั้งอกตั้งใจจะเอาจะถ่ายใครก็บอกกันก่อนไม่ต้องไปไม่ต้องไปถ่ายตอนเผลออะไรประมาณนั้นเออนะแล้วแต่ชอบตั้งค่าเอาก็แล้วกัน <laughs> แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ